ผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงเผือกครับแหล่งปลูกเผือกอันดับหนึ่งของประเทศไทยอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีเคล็ดลับดีๆอะไรในการดูแลแปลงเผือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ประทินสุภธรรมครับ
พี่ประทินสุภธรรมนะครับ
ครับ
ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลหอระเทพ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีครับ
ตำบลหอระเทพนะครับแปลงเผือกของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
20 กว่าไร่ครับ
20 กว่าไร่นะครับอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ เห็นทีมงานแจ้งมาว่ารอบที่แล้วเก็บผลผลิตไปพอสมควรเลยได้เงินไปเท่าไหร่ครับ
2.4 ล้านครับ
2 ล้าน 4 2 ล้าน
ครับ
4เนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
20 กว่าไร่ครับ
20 กว่าไร่
ครับ
นะครับถือว่าเป็นตัวเลขเป็นผลลัพธ์ที่เคยได้ขนาดนี้ไหมครับ
คือ ยังไม่เคยได้มาก่อนครับ รอบนี้ได้สูงสุดแล้วครับ
ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับเคล็ดลับของพี่ในการสร้างผลผลิตที่มากขึ้นแบบนี้จากอะไรครับ
4Tree ครับ มาเสริมครับ
เอาโฟทีมาเสริมใช้ไปกี่กล่องครับ
ครับ 2 กล่องครับ
2 กล่อง
ไม่หมดดีครับ ใช้ในนาข้าวด้วยครับ
ไม่หมดด้วยใช่ไหมครับ2 กล่อง
ครับครับ
นะครับถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าครับ
คุ้มค่ามากๆเลย แล้วการเอาโฟทีมาฉีดพ่นกับต้นเผือกนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงของต้นเผือกอย่างไรบ้างครับ
รากออกเยอะครับ กิ่งเยอะ หัวอวบอ้วนครับ
รากออกเยอะ
ครับ
กิ่งออกเยอะ
ครับ
หัวอวบอ้วน
ครับ
นะครับแล้วผู้ที่มารับซื้อผลผลิตของเราเนี่ยนะเป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
มีกลุ่มแมคโครแล้วก็แม่ค้าคนกลางครับ ขายให้ทั้งสองทางครับ
นะครับทั้งสองกลุ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับแล้วเห็นมี การตรวจนะครับหาค่าเคมีปนเปื้อนด้วยใช่ไหมครับแปลงนี้
ใช่ครับ
ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ไม่หาไม่เจอครับ
หาไม่เจอ
ครับ
ไม่มี
ครับ
เพราะว่า เคมีปนเปื้อนตกค้างอะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะครับโอ้สุดยอดมากๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงเผือกครับที่นะครับผู้บริโภคนะครับทานได้เลยครับปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ ปลอดภัยต่อสุขภาพครับ
นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประทินครับนะครับแนะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแล ต้นเผือกแปลงเผือกนะครับให้กับพวกเราได้ฟังวันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช้ดีจึงบอกต่อครับ 4Tree ครับ